เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายคุณากรปรีชาชนะชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยวันนี้นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือกับท่านประธานอยู่สามเรื่องครับ เรื่องแรกผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกิน วันนี้เขาฝากมาทวงถามเรื่องเงินชดเชยเยียวยานะครับเพราะว่า วันนี้พี่น้องเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์เดือดร้อนกว่า สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย และได้รับผลกระทบจากที่โคกระบือป่วยรักษายังไม่หายอีก ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัว และโคกระบือล้มตายอีก สามพันหกร้อย หกสิบเก้า ตัวจึงอยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งในการจ่ายเยียวยาเงินตัวนี้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรเพราะว่าภาระหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรเยอะมากครับ เรื่องที่สองได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายแพทย์เก่งสืบนุการผอ.โรงพยาบาลอำเภอสนมนะครับสืบเนื่องมาจากสี่แยกปากทางบ้านแคนน้อย ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์เจ็ดเก้าตัดกับทางหลวงหมายเลขสองสามสามสามอยู่ในพื้นที่ตำบลแคนนะครับอำเภอสนมสี่แยกนี้เป็นสี่แยกใหญ่มีพี่น้องประชาชนสัญจรไปมามากมาย ใช้สัญญาณใช้สัญจรไปมาระหว่างอำเภอนะครับขณะนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรและป้ายสัญญาณจราจรทำให้พี่น้องประสบอุบัติเหตุถึงขั้นสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินบ่อยมากจึงอยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยังแขวงการทาง กระทรวงคมนาคมให้ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรสี่แยกนี้ครับเพื่อลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เรื่องสุดท้ายครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องตำบลหนองเมธีตำบลบะในถนนหนทางทางเชื่อมระหว่างบ้านหนองคูใหญ่ตำบลหนองเมธีไปถึงบ้านปลิงตำบลบะอำเภอท่าตูมนะครับถนนเส้นนี้เป็นถนนดินเดิมบางส่วนและบางช่วงได้เป็นถนนหินคุกนะครับระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรเป็นถนนเชื่อมต่อ พี่น้องสัญจรไปมาลำบากครับก็อยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยังทางหลวงชนบทนะครับ กระทรวงคมนาคมให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณ ในการก่อสร้างถนนเส้นนี้ครับขอบคุณครับ